ที่ผ่านมาล่าสุดคุณกิ้นเขาเพิ่งประกาศ
เออคอนเสิร์ต
จะมี
คอนเสิร์ตเดียว
คอนเสิร์ตเดี่ยวค่ะ
ครับ เป็น guest เหรอครับ
ทุกคนรอเป็นอยู่
เขาไม่เห็นจะชวนอะไรพี่เลย ฝากชวนฝากให้เขาชวนพี่ได้ไหมฮะ
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตของเขาไหมคะพี่ค่ะ
ก็ได้ครับผมถ้าเขา
อืม
ชวนก็ไปอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่เขายังไม่ชวนมาครับกลับมาเขายังไม่มาเจอเลย
เออ อยากเจอเขาแล้ว
อะไรนะ
อยากเจอเขายังคะ
ก็คิดถึงนิดหน่อย
เออ
ก็ขอคิดดูก่อน ไปอยู่แล้วครับไปอยู่แล้วครับ
พี่รู้สึกไงบ้างกับอีกหนึ่งความสำเร็จของเขา
ดีใจครับดีใจกับเขาในทุกๆก้าวอยู่แล้ว
อืม
รู้สึกว่าเหมือนตั้งแต่ที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยจนถึงตอนนี้พี่รู้สึกว่า ทุกๆ step หรือว่าทุกๆอย่างที่เขาทำอย่างเงี้ยพี่ภูมิใจในตัวเขาอยู่แล้ว แล้วก็ เห็นเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเห็นเขาเก่งขึ้นเรื่อยๆมีแฟนๆที่รักเขาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆพี่ก็รู้สึกดีใจแทนเขาครับผมก็เป็นคนข้างหลังแล้วกันที่คอย
อืม
support เขาอยู่ตลอดครับ
อืมชวนมาก็ไม่ติดนะ
จนมาก็ไม่ติด
เออ
แต่อย่าง fan meet ของเราเขาก็มาเต็มที่เลยนะเออถ้าเกิดเขาชวนเราต้องเต็มที่ขนาดไหนพี่
ครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดเยอะๆให้
<laughs> คิวไม่ว่างแค่ไหนก็จะเคลียร์คิวให้ได้ใช่ไหม
เออ ที่เรา
เราล้างคิวทั้งเดือนเลย
โอ้ยไลฟ์คิวทั้งเดือนไปเลยเหรอ
ล้างคิวทั้งเดือนเลย
ในส่วนของเขามีแล้วของเราล่ะคะอยากจะมีแบบ บ้างไม่เดียวๆอย่างเงี้ย
ก็ตั้งใจจะทำอัลบั้มเซตนี้ให้เสร็จก่อนครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วยังไงก็รอติดตามครับ ก็อาจจะมีเป็นคอนเสิร์ตครับ เป็น plan ในอนาคตรอติดตามแล้วกันครับ
อย่าง fan meet คู่ต่างประเทศหมดหรือยังคิวหมดที่จะไป fan meet คู่กับต่างประเทศหมดหรือยัง
ก็อันนั้นก็จะเป็นเซตแรกครับผมที่หมดไปแล้ว ก็เซตถัดไปจะเป็นประเทศไหนหรือที่ไหนหรือไทม์ไลน์เป็นยังไงก็รอติดตามได้ทางช่องทางของบิวกิ้นหรือว่าพีพี กฤษฏ์นะครับ Entertainment ได้เลยครับ
เหมือนจะมีฮ่องกงหรือว่า
อันนั้นจะไปแล้วครับผม
ดีแล้ว
แต่ที่นี่ที่ไทยล่ะแฟนคลับเขาเฝ้ารอมากเลยนะว่าปีนี้จะต้องได้ fan meet คู่ที่ไทย
รอนิดนึงบิวกิ้นเขายุ่งเขาไม่ว่างไง
เหมือนเราพูดเหมือนเราว่างเสมอนะพี่ เราก็คิวแน่นเหมือนกันนะ
เราว่างอะเนาะ
ปวดหัว ก็พยายามเคลียร์งานอยู่ครับผมอยากทำครับอยากทำอยู่แล้ว
เออ
จริงๆโปรเจกต์นี้มีโอกาสคุยกันบ้างหรือยังทีว่าอาจจะต้องจัดแล้วแหละอะไรเงี้ยไปตามคำเรียกร้องของแฟนคลับ
ก็ได้มีการคุยกันแล้วครับผมก็พยายามหาคิวให้ตรงกันอยู่ครับเพราะว่าถ้าอยากจะทำบางทีก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยต้องหาคิวไม่ว่าแบบคิวซ้อมที่มันตรงกันด้วยแล้วก็วางแผนดีๆครับผมว่าจะจัดในช่วง period ไหนของปีครับ
อืมถ้าเป็นไปได้อยากจัดในช่วงไหน
ถ้าเป็นไปได้อยากจัดในช่วงไหน ปีหน้าน่าจะปีหน้าประมาณ คิดว่าปลายๆครับปลายปีหน้าครับ
ให้แฟนๆแบบได้คิดถึงกันไปยาวๆก่อนเนาะ
เพราะว่าบิวกิ้นช่วงนี้เขาก็ยุ่งกับถ่ายหนังด้วยแล้วเดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์ต่อๆไปของเขาด้วยคอนเสิร์ตเขาด้วยอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างยุ่งนิดนึงครับ
แสดงว่าปีหน้าต้นปีนี้ก็โปรเจกต์นี้ต้องมาก่อนเลย
ครับ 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 ครับ
แพ้อีกค่ะทิ้งแม่แล้วลูก ได้ได้เดี๋ยวได้อ่ะพี่ลูกหนึ่งสองสามดีงามมากสวย
เปิดแล้ว ได้ยินไหม ลองฟังดิ ริยาได้ยินน้องไหม
ไปครับ